เมื่อพ่อใหญ่ทำการปั่นตีดินจนละเอียดดีแล้ว ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของแม่ใหญ่ที่จะต้องทำการปลูกแล้วจ้า แม่ใหญ่เลือกมะเขือมาปลูกริมด้านนี้ เพราะว่าเวลาลมมาเขาก็จะได้โดนมะเขือก่อน แม่ใหญ่แอบเป็นห่วงพริกค่ะ ก็เลยเลือกที่จะปลูกมะเขือด้านนอกค่ะ เพราะว่ามะเขือแม่ใหญ่เก็บมาตากแห้งไม่ได้เหมือนพริกอะเนาะ การปลูกมะเขือก็ไม่ยากนะคะ ถ้าเราตีดินละเอียดดีแล้ว ใช้อะไรเล็กๆขุดลงไป แล้วเราก็เอาต้นมะเขือลงปลูก กดดินให้แน่นแค่นั้นเองค่ะ เราจะกดดินให้แน่น เผื่อกันดินยุบตัวเวลาเรารดน้ำนะคะ แม่ใหญ่ปลูกมะเขืออยู่ทางนี้แล้วพ่อใหญ่ทำอะไรอยู่นะ โอ้ นู่นเลยค่ะกำลังปลูกส้มโออยู่ตรงนู้นเลย พ่อใหญ่และแม่ใหญ่ก็จะแบ่งงานกันทำนะคะ เพราะว่าพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วค่ะ เราต้องเร่งมือนิดนึง เมื่อแม่ใหญ่ปลูกมะเขือเสร็จแล้ว ก็มาเตรียมแปลงที่จะปลูกพริกต่อค่ะ แล้วทำไมแม่ใหญ่ไม่เอาไว้ปลูกพรุ่งนี้เช้าล่ะ การปลูกตอนเช้าโดยที่เขายังไม่ทันตั้งตัว แล้วเขาก็มาเจอแสงแดดจัดในช่วงกลางวัน จะไม่เป็นผลดีต่อผักของเราเลยค่ะ ต่างจากตอนที่เราปลูกตอนเย็นแบบนี้เขาก็จะมีเวลาปรับตัวที่ยาวนานขึ้นค่ะ
ผัก
เพราะฉะนั้นโอกาสรอดเขาจึงสูงมากๆเลย นี่ก็ค่ำแล้ว แต่แม่ใหญ่ก็ยังปลูกไม่เสร็จเลยค่ะ คงต้องเร่งมืออีกนิด งั้นแม่ใหญ่รีบแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ